มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ มาพบกับยายกรอีกครั้งนะคะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ปรับแต่งกล้องก่อนนะคะ รู้สึกว่า เดี๋ยวแต่งกล้องนิดนึง สูงไปเปล่ากล้องนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีด้วยค่ะ ทุกๆท่าน ทุกๆคน ผู้ใดเข้ามาแล้วสองท่านแรก สวัสดีนะคะ ยายกรมาคุยกับเพื่อนๆ วันว่างๆ วันว่างงานค่ะ ยายกรว่างงานนะคะมื้อนี้ ฝนตกค่ะพี่น้อง ข้างนอกฝนตกนะคะ ทั้งลมทั้งฝนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีด้วยค่ะ พี่น้องใครเคยเจอปัญหาอย่างยายกรบ้าง ดูสิคะ ดูอะไรเกิดขึ้นกับยายกรนะคะ พี่น้องเคยเจอปัญหาอย่างนี้ไหม นี่ค่ะ ขอถามคำถามหน่อยนะคะ หวีผมหนึ่งครั้ง ผมยายกรจะร่วงประมาณเนี้ย เนี่ย เอามาดูให้ดู ดูสิ มันจะออกหมดหัวแล้วพี่น้อง นี่ ทำไมมันร่วงเยอะขนาดนี้พี่น้อง ใครสามารถช่วยยายกรได้นะคะ ยายกรหวีผมผึ่งแล้วนี่ค่ะ นี่ แล้วสิ่งที่ได้ออกมาน่ะ มันร่วงอีหยังกระดอกระเดี้ยพี่น้องเอา นะคะ ตอนนี้ยายกรรู้สึกจะตกใจแล้วนะเนี่ย เนี่ย นะคะ ผมมันร่วงหลายๆจังซี่น่ะ นี่นะ มันเป็นเพราะอะไร ตอนนี้ยายกรมีอาการรู้สึกเจ็บแอวนะคะ เจ็บแอว ไม่ทราบว่าเป็นโรคไตหรือเปล่านะคะ อันที่ผมร่วงหลายๆจังซี่มันเป็นโรคไตบ่พี่น้อง น่ากลัวนะคะ มันร่วงมากจนยายกรตกใจนะคะ ยายกรเป็นอยู่จังซี่มาโดนแล้วเด้ค่ะนี่ นะคะ ดูสิเนี่ย ร่วงเต็มอยู่พี่น้อง เฮาสิมีวิธีแก้ไขจั่งใดเนาะค่ะ ตอนนี้ยายกรโทรนัดหมออยู่ค่ะ ยายกรต้องไปตรวจสุขภาพ ไปตรวจสุขภาพรายปีอ่ะพี่น้อง ยายกรยังไม่ได้ตรวจสุขภาพนี่ 2 ปี 3 ปีแล้วเด้อค่ะ แต่มื้ออื่นนี่ นัดพบกับหมอฟันค่ะ มื้ออื่นนี่นะคะ ไปหาหมอฟัน แล้วก็หลังจากนั้นก็สินัดพบหมอตรวจสุขภาพเนาะค่ะ ผู้ใดเคยเจอแน่เป็นตาย้านบ่ โอ้ย ร่วง ร่วงก็บ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะ แล้วร่วงคักร่วงแน่ มึงดู อุ้ย ตายตาย คันจั่งซี้น่ะติ ยายกรว่าบ่ถึงปีน่ะ เอ้า คันสิร่วงจั่งซี้บ่ถึงปี ยายกรหัวโล้นแน่นอนนะคะ เชื่อว่าหัวนะคะ โอ้โห ร่วงอีหยังกะดอกกะเดี้ย ออกมาเป็นก้อนเลยอะ งึดหลาย โอ้ย จะมาเป็นตาหน่ายแท้ผมร่วงนะคะ มึงนะ ยิ่งหวียิ่งร่วงนะพี่น้องขา ยิ่งหวียิ่งร่วง เอาหวียามใดก็ร่วงยามนั้นนี่ มันก็คืออุบาทว์แท้ผมนี่ มันเป็นจั่งใด มันเป็นนำหนึ่งฮอร์โมนของเฮามันบ่ดีบ่จ้า เพราะว่ายายกรก็ปีนี้ 54 แล้วเด้พี่น้อง 54 แล้วจ้า เดือนมิถุนา ปีหน้า พ.ศ. 2564 ยายกรก็สิเข้า 55 เนาะ ฮอร์โมนโพดมันเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่ง วัย ฤดูประจำเดือนยายกรก็หมดไปเป็นปีแล้วอะพี่น้อง อาจจะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเพศมันเปลี่ยนแปลงบ่ ฮอร์โมนผู้เฒ่ามา ผมมันเลยร่วงบ่จ้า ก็สิคืออัน ขวนหมากไม้นะบ่จ้า ขวนหมากไม้มันบ่เหนียวนะคะ มันบ่เหนียวแล้วมันร่วง เป็นคือใบไม้ดอกไม้น่ะมันร่วง ประมาณนั้นบ่จ้า เอ๊ะ ยายกร ไอ้ไลฟ์สดยายกรคือบ่เห็นคอมเมนต์ เป็นจั่งใดน้อ ยายกรสิไป มันสิขึ้นอยู่หม่องใดพี่น้อง คอมเมนต์ยายกรเฮ็ดบ่เป็นเนาะจ้า คอมเมนต์มันไปขึ้นอยู่ตรงไหนล่ะ อ๋อ มันบอกว่า บ่รู้คือกันเนาะ มันบอกว่าระบบอาจซ่อนข้อความบางรายการ ข้อความอาจเป็นสแปม เออเนาะ แชทสดระบบจะแสดงข้อความทั้งหมด หรือไม่มีซ่อนข้อความแชททั้งหมด ไม่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ช่างมันเถอะเนาะค่ะ เฮ้ย เป็นจั่งใดคะท่านผู้ชมทางบ้าน สำบายดีกันบ่จ้า สบายดีกันบ่เนาะค่ะ มื้อนี้ยายกรบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะ เป็นคนว่างงานพี่น้อง ตอนนี้หางานอยู่เด้อค่ะเด้อ คันได้งานยายกรก็สิไปเฮ็ดงานค่ะ ตอนนี้ก็หางานอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าโชคบ่ทันดีอะพี่น้อง บ่ทันได้ได้งานทำอยู่ อยู่แต่เฮือน เข้าแต่สวนเนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าวกินข้าวไปวันๆ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกับข้าวกินข้าว กินข้าวแล้วก็นอน ทำงานบ้านนิดหน่อย พี่น้องทางบ้านเฮ็ดหยังอยู่เนาะค่ะ ยายกรได้จักนาทีแล้วนี่ไลฟ์สดน่ะ 6 นาทีบ่ เขาเจ้าไลฟ์เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงเด้ค่ะ แต่ว่ายายกรนั่นบ่คุยกับพี่น้องโดนปานนั้นดอกค่ะ มาคุยพอหายคิดถึงเนาะจ้ะเนาะ คลายเครียด พี่น้อง ผู้ใดคิดฮอดยายกรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเด้อค่ะ คอมเมนต์เข้ามาด่าได้เด้อค่ะ เข้ามาติชมได้ เข้ามาด่าได้เด้อค่ะ อยากเว้าหยังก็เว้ามาโลดพี่น้อง เนาะ อยู่ไกลกัน อยู่ไกลกันก็ฮักกันเป็นพี่เป็นน้องกันเด้อจ้า รักทุกคนนะคะ รักเพื่อนๆทุกคน สู้ๆกันต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวนี้อันคนที่ทำยูทูบเขาเจ้าก็บ่นกันเนาะค่ะ เห็นช่องของคุณพี่อิหยังก็อัน สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะน่ะเนาะค่ะ เพิ่นว่ายอดเงินเพิ่นตกเนาะค่ะ เป็นซุคนนะคะคุณพี่นะคะ ยายกรนี่ยังไม่มีอะไรเลยนะเพื่อนๆเนาะ ก็เป็นกันทุกคนเนาะ ได้มากได้น้อยก็ซ่างหัวมันเถาะพี่น้อง เรารักที่จะทำจุดนี้เนาะ รักที่จะมาคุยกับเพื่อนๆ ที่จุดนี้เฮาก็เฮ็ดไปพี่น้อง เฮ็ดไปเพื่อความสนุกสนานอยู่กับเพื่อนๆเนาะค่ะ อยู่กับเพื่อนๆ ได้คุยกัน เว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะ อย่าได้ไปหวังอะไรมันกับชีวิตพี่น้อง เอาแค่วันนี้ให้อยู่ดีมีสุขเนาะ เราไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร อยู่ดีมีสุข พอแล้วเนาะจ้ะ หนี้สินบ่มี มันก็พอแล้วล่ะพี่น้อง เนาะ อย่างอื่นก็บ่ต้องคิดถึงมันดอก ยายกรเว้าบ่ค่อยดอกพี่น้อง จักสิเว้าหยังให้พี่น้องฟัง เพราะว่ามาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเพิ่นนี่ก็อยู่แต่กับแฟนเนาะจ้ะ บ่ได้ไปเฮ็ดหยังแหม แฟนไปเฮ็ดงานมาเลี้ยง ยายก็อยู่แต่บ้านเนาะค่ะ เป็นแม่บ้านให้เพิ่นเนาะค่ะ เป็นแม่บ้าน กวาดบ้านถูบ้านทำซักผ้าไปสละพี่น้อง อยู่เป็นแบบนะ หน้าที่ของภรรยาสาวไทยถูกสั่งสอนมาจั่งใด เฮากะจั่งซั้นล่ะพี่น้องเนาะ สาวไทยถูกสั่งสอนมาว่า เป็นแม่บ้านแม่เรือนอยู่ในบ้าน ทำงานบ้านบ่ อ้าว ก็เฮ็ดไปตามที่เพิ่นบอกเนาะจ้ะเนาะ 9 นาที สวัสดีเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้ ขอบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจให้ยายกรนะคะเนาะก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะเป็นกำลังใจเป็นพี่เป็นน้องกันไปฮักแพงกันไปพี่น้องเนาะค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมยายกรมาคุยกับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เข้าไป9 นาทีแล้วเนาะพอละค่ะยายกรจักสิคุยอีหยัง ไปแล้วค่ะ พี่น้องทุกคนค่ะ เราไปคุยกันใหม่ในวิดีโอหน้าอุ้ย10 นาทีไปแล้วจ้าจากลาทุกผู้ชมไปแล้วเหรอเด้อขอให้ทุกคนทุกคนมีความสุขนะคะ สู้ๆกันไปนะคะ มีปัญหาหยังกับสู้ๆกันไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อัดไลฟ์สดมื้อนี้ bye bye นะคะ ที่รักของยายกรทุกท่าน ไปแล้วจ้า